มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเราต้องจากไกล พาดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอโปรดเก็บใจเอาไว้เพื่อรอ ฝากคำว่าคิดถึง ให้เธออยู่เสมอ แม้ไม่ได้เจอฉันก็สุขใจ หากชีวิตไม่สิ้น
ก็สวัสดีปีใหม่ครับ
เออมันขึ้นมาโทษพี่
2554
นอกรับ
ก็
เออว่า
เพื่อนสมาชิกแล้วก็พี่ๆน้องๆ
โทรเข้ารายการดีเจโกเต้ก็
ได้เข้ามาร่วมกิจกรรม
พี่โกเต้ขาถามหน่อยพี่พีหล่อไหมคะ
เลี้ยงฉลอง ต้อนรับปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็น
โอ้อยากโทรกับพี่แต่ว่าไม่เคยติดเลย
แฟนเพลงแฟนรายการ เยอะแยะมากมายครับในวันนี้ ก็ดีใจที่มีโอกาส
บอกว่าพี่ว่า
แก่ไปอีกหนึ่งปี
แก่หรือแล้วคนว่าได้พูดได้พูดเงียนแล้วหลวงพ่อเงียนแล้ว
หนุ่ม หนุ่มไปอีกหนึ่งปี
ช่วงนี้ดำเนี่ยเด้อ
ปีใหม่นี้ก็
หลวงพ่อเงียนแล้ว
ชาวอ้นก็ขอให้
วันไปแห่หลายดำ แฟนเพลงจน
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆแฟนเพลงมีความสุข
แฟนเพลงจนจื้อบ่ได้แล้ว
เนาะ ถ้าไปเห็นป่าอยู่ที่ว่าพี่อันตกอันคลิปอยู่นะ
คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมดัง
มาคัก มา
ความมุ่งมั่นปรารถนากันแล้วกัน
คักว่าเพิ่น นี่ตัวท้อขาอีอ้วน
จากใจชาวอ้นครับ
พี่ลุงว่าเบียร์มา
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เป็นไงครับคนละภาษาเลยฮะ
<laughs> อันนี้ประเทศไทยอันนี้ประเทศลาวครับ
ครับ
โอ้ไปอยู่เขมร2
ครับ
เดือนว่าเขมรบ่เป็นเด้อ
เอาผมก่อนกันแล้วกันนะครับ
ครับเอาพี่พีก่อน
ในปีใหม่นี้นะครับ ปี 2554 นี้นะครับ ขอให้แฟนเพลงทุกท่าน แล้วก็ทุกท่านที่รับชมนี้อยู่นะฮะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็รวยด้วยนะฮะแน่สำคัญเลยฮะรวยเนี่ยที่หนึ่งเลยครับยุคนี้สมัยนี้ต้องเงินนะฮะเงินมาก่อน แต่ว่าอย่าให้เงินเป็นเจ้านายเรานะ เราต้องเป็นเจ้านายของเงินนะครับฝากไว้ด้วยสุขภาพด้วยนะครับขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ โปเต้บ่มีหยังหลายให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาครับมีความสุขหลายๆกันแล้วกันเนาะครับเนาะให้อ้ายเอื้อยทุกผู้ทุกคนครับทีมงาน DJ FM 88.5 เลยบ่ว่าสิเป็นพี่ๆพี่ชายดีเจทุกท่านพี่สาวดีเจน้องสาวแล้วก็แฟนเพลงทุกหมู่บ้านเลยเนาะครับเนาะมีความสุขหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อทุกเสียงทุกสายที่โทรเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ปีใหม่บ่มีหยังครับนอกจากให้ร่ำๆรวยๆปีเก่าอันใดมันบ่ดีก็บ่ต้องกลับไปคิดเนาะครับเนาะครับผมฝากไว้นำแหน่ก็แล้วกันนะครับอาจสิบ่หล่อเท่าพี่กี้ <laughs> พี่ชอโอน <laughs> หรือว่าพี่ดีเจทุกๆท่านก็บ่เป็นหยังเนาะครับผมมีความสุขหลายๆครับบ๊ายบาย
ก็สวัสดีครับ
มันแยกบ่ออกเลยสามคนแบบที่นี่
<laughs> สวัสดีปีใหม่ ปี 2554 ใกล้จะมาถึง ยังไงก็ทีมงาน
ลองตรวจสอบเบิ่งได้ฉากหลัง
DJ FM 88.50 MHz
ทางขวามือเราหายใจบ่
ไม่ว่าจะเป็น อาวที่หลอด แล้วก็ DJ.ช.อ้น แล้วก็บาวบอย
บาบอยดีเจครับ
ฝากความคิดถึงแฟนเพลงทุกๆคนด้วย ปีใหม่นี้คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนากันแล้วกัน คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน แม่นว่าที่หลอด
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
คิดทองก็ให้ได้ทอง
คิดทองก็ขอให้ได้ทองถ้าอยากได้ทองดีๆก็ร้านทองไทยพาณิชย์ครับ
ก็ถ้าอยากจะมีเมียน้อยก็ต้องหาเอาเองกันแล้วกัน <laughs> จาก DJ.ช.อ้นครับ สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีปีใหม่ครับ ก็ในวาระดิถีปีใหม่นี้ ผมไอ้เสียงสร้างในนามของดีเจนักจัดรายการ FM 88.50 MHz กับผมมีอย่างหลายก็ขออำนวยอวยพรให้กับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการ FM 88.50 MHz และพี่น้องประชาชน ขอให้มีความสุขประสบแต่สิ่งดีงาม ในช่วงของปีใหม่นี้และปีต่อๆไป จังใดก็ตามนะครับ อย่าลืม FM 88.50 MHz สิ่งใดที่ทีมงานดีเจนักจัดรายการเฮาจะมีส่วนร่วมกับพี่น้องก็ขอให้สื่อสารเข้ามา และฝาก FM 88.50 MHz ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการทุกๆท่านนะครับ พร้อมทั้งรายการอีสานบ้านเฮาไอเสียงสร้างดีเจช่วง 4 โมงถึง 6 โมงแลงฝากพี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการไว้ก็ขอให้มีความสุขหลายๆทั่วหน้าถึงตากัน ขอให้ประสบแต่สิ่งดีงามหักแพงแบ่งปันกันตลอดปีนี้และปีหน้าปีต่อๆไป ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
หันมาเว้าแม่ล่ะ
สวัสดีครับ แฟนเพลง ชาว FM 88.50 เมกะเฮิรตซ์ กับผมบ่าวบอยดีเจนะฮะขอใช้สำเนียงอีสานแล้วกัน แบบเหมือนพี่ชายผมนะโปเต้
ต้องได้เว่า
หลายคนอาจจะสงสัยนะฮะบอกว่าพี่ชายทำไมหน้าอ่อนนะฮะแต่ไม่เป็นไรแล้วครับหน้าอ่อนเนี่ยครับ
เดี๋ยวน้องชายไปวัด
ก็สำหรับปีนี้นะฮะพ.ศ. 2553 อีกไม่กี่ชั่วโมงนะฮะที่เรากำลังบันทึก รายการอยู่ตอนนี้ อีกสักประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะฮะเราก็เอาลุกขึ้นมาเลยครับ <laughs> แล้วก็จะถึงปีใหม่นะฮะ 2554 ในดีทีปีใหม่นี้นะครับ ตัวผมเองบ่าวบอยดีเจนะครับแล้วก็เอาที่หลอดนะเมื่อสักครู่นี้ก็เข้ามา ก็ขอให้ทุกท่านนะครับจงมีความสุขนะฮะมีความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดถึงเงินก็ให้เงินไหลกองครับคิดถึงทองก็ขอให้ทองไหลมาสุขภาพร่างกายของท่านนะฮะขอให้จง มีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับแล้วก็สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างนะเอาสำหรับ
สวัสดีครับ ผมอาทิลอดครับ
พี่ชายผมครับ
ปีใหม่นี้บ่มีหยังให้
มีหยังครับ
ได้มีแต่คำอวยพร
ว่าเบิ้ง
อยู่ดีมีสุขครับ โชคดีครับ มั่งมีครับ ที่สำคัญครับอย่าสเป็นหนี้ มันสิทุกข์
แม่นบ่ครับ
สำบายดีพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
ครับ ผมเอ็มที่3รายงานตัวครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่มีความสุขมากที่สุดอยู่กับพี่อยู่กับเอื้อยอ้ายน้องนุ่งทุกท่าน ในปีใหม่นี้นะครับบ่มีขอหยังหลายหรอกครับก็ให้พี่น้องเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของประเทศชาติ คิดใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น แต่อย่าคิดซัวจะขออย่าเฮ็ดได้อย่าให้เฮ็ดได้เฮ็ดซัวนะครับ คิดดีก็ขอให้ได้เฮ็ดดีมั่งมีสีสุขกันตลอดปี54ปีเถาะสุผู้สุคนขอบคุณครับ
มองกล้อง
เท่ากับวิชัยตกจากตึกสูง 19 ชั้น
ขอให้ แฟนเพลง
ยิ่งเร็วยิ่งรุนแรง
88.50ของเราจงมีแต่ความสุข
ตั้งสติก่อนสตาร์ทไม่ขับซิ่งจากสสส
นะครับตลอดปี 54 นะฮะสิ่งใดที่ปี 53ที่บ่ดีนะครับขอให้ลืมๆไปอย่างไรก็ขอให้
ครับ ขับ ได้นะครับแต่ว่าอย่าซิ่งนะครับช่วงนี้
แฟนเพลงทุกท่านนะครับทำแต่ความดีกันแล้วกัน
รถเยอะนะครับลดความเร็วลงมาหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่
เพื่อปี 54 ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่าน
ใช้รถอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น 2 ล้อหรือว่า 4 ล้อนะครับอันตรายเกิดขึ้นได้
ทุกหลังคาเรือนนะครับจากกับผมดีเจบ่าวอีสานครับผม
น้องละ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับผม สายใหญ่นะครับคงสิจำกันได้ ห่างหายจากวงการไป เกือบ10 ปีนะครับ เวียนมาครั้งนี้ <laughs> มาพบมาพ้อกันใหม่คงสิจำกันได้นะครับ ในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พี่น้องทุกผู้ทุกคน มีความสุขความ สำบายใจนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ เดินทางไปไสมาไสปลอดภัย ครับมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เหนือสิ่งอื่นใดนะครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนมีสุขภาพกายที่สมบูรณ์ มีสุขภาพใจที่แข็งแรงตลอดปี และ ตลอดไป ขอบคุณครับ
อยากบอกเธอว่าดังๆรักเธอ
ครับ ก็ปีใหม่ปี 2554 อ่ะย่างเข้ามาประมาณ 20 นาที
ครับ
ยังไงก็ขอ ให้แฟนเพลงเข้ามาอวยพรกันกันแล้วกันอ่ะ
ครับ
มาทักทายสายน้ำใหม่ อวยพรปีใหม่
จะได้อำนวยอวยพรปีใหม่กัน
ครับผม
นะครับดีใจหลายที่เฮาก้าวข้ามมาถึงปี2554แล้ว
ครับครับครับ
นะครับเฮาเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นอีกปีหนึ่งเนาะเฮ้ย
ตอนนี้เจ้าอ้นก็28
28พอดีป่ะครับ
ครับ 28ย่าง28
อ๋อ28พอดี
ครับ
ครับผมไอ้เชียงสร้างกับคัดเลือกทหารปีหน้าเด้อ ครับผม21ปีเต็มพอดี
โอเคครับมาทักทายสายน้ำใหม่
ครับ สายนาไม่เอ้าอำนวยอวยพรปีใหม่กันนะฮะ
ต้อนรับปี 2550 ครับ54ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
โอ้บ่ท่านหลับท่านนอน
ครับ เฮ้ย
ร่วมเข้าดาวเข้าดาวเข้าดาวตอนนี้ดีเจนักจัดรายการเฮาเต็มห้องส่งอาญาเลยครับ ครับ เอาก้าวข้ามมาสู่ปีใหม่แล้วมีสิ่งใดที่จะบอกเล่ามีสิ่งใดจะอำนวยอวยพรให้กับพี่น้องแฟนเพลง
ครับ อย่าเพิ่งน้ำตาไหลนะครับ
ครับให้พี่น้องแฟนเพลงเฮาได้มี สื่อสารถึงไปมาหาสู่กัน โดยใส่คลื่น FM 88.50 MHz ครับ ครับ ครับผม
อยากฟังเพลงอะไรนะครับอยากฟังเพลงอะไรไหมครับ เพลงที่ อบอุ่นเพลงที่อบอุ่นอบอุ่น
ครับผมจังใดเฮา
ครับ
ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าเนาะ ครับผม
อ่า ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
ครับ
ครับ
เช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการ
ท่านใด
ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับ
ครับ แฟนเพลงท่านใดอยากต้องการอยากจะโทรศัพท์เข้ามา ครับ on air หน้าไมค์สวัสดีปีใหม่ก็เชิญได้ครับ
044653135
on air กันจนสว่างกันเลยทีเดียวครับสำหรับแฟนเพลง FM 88.50 MHz
ครับดีเจนักจัดรายการเฮาเต็มห้องส่งเลย
ครับ
นะฮะต่างคนต่าง
หมุน ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใสมื้อนี้
หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาจัดรายการ
ครับ
อยากจะฟังเพลงอะไรก็เพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ 044653135 หรืออยากจะ โทรศัพท์เข้ามาอวยพรปีใหม่ก็โทรศัพท์เข้ามาได้ที่เบอร์นี้ครับ 653135 ครับ
ครับผมผู้ใดบ่ทันหลับทันนอนนะครับหรือว่ากำลังเดินทางอยู่ผ่านไปผ่านมาทางอำเภอหนองกี่ทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่แดนดินอีสานใต้แห่งนี้เมือง
ทีม
บุรีรัมย์นะครับเมืองถิ่นภูเขาไฟ
ครับ
นะครับจังใดก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยทุกเส้นทางทุกตารางเซนติเมตรนะครับมีความปลอดภัยพี่น้องผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาทางจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
อยากสื่อสารเข้ามาฟังเพลงเป็นเพื่อนร่วมเดินทางของท่าน 044 653 135
อ่ะมาทักทายสายน้ำมาอีกสักหนึ่งสาย
หนึ่งสายครับผม
อ่า